Good afternoon ค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ วันนี้มืดฟ้ามัวดิน อึมครึมเลยค่ะ บรรยากาศ โอ้ย วันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้หนูพิมพ์ทำอะไร เป็นกิจวัตรประจำวันแล้วล่ะค่ะ ที่แบบว่าได้ทำคลิปทุกวัน ฝึกทำคลิปทุกวัน อุ้ย รถ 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 เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าจะไปทำอะไร นี่กระเป๋าเดินทาง ลากมาเลยค่ะ ลากมาเลย โอ้ย รถเยอะแท้ อุ้ย กระเป๋าเดินทางค่ะ กระเป๋าเดินทาง โอ้ย เดินออกมาจากที่พักค่ะ เอาผ้ามาซักนะคะ ไม่ได้หนีตามผู้ชายที่ไหนนะ <laughs> ไม่มีผู้ชายหนีตาม <laughs> ไม่มีผู้ชายให้หนีตาม มีผู้ชายให้หนีตามมันจะหนีอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวดูเรา อุ๊ย อุ๊ย ดูมีคนทักทายเราดูสิ เดี๋ยวนะให้ดู มีคนทักทายเราเว้ย เอ้ย มีคนทักทายเราเว้ย มันบอกว่าอีนี่บ้า พูดอยู่คนเดียว <laughs> อ่ะ พูดมา อ่ะ พูดมาแล้ว พูดมา พูดมาแล้ว ว่าไง ว่าไง แม่ มีหนุ่มทักเว้ย ดูข้างหลังนั่น <laughs> มันเดินทักกันมาเกือบถึงที่เราจะไปซักผ้าดูสิเนี่ย โอ้ย รถเยอะแท้ และแล้วเราก็ถึงที่ซักผ้าของเรา นี่นะคะ ที่ประจำค่ะ ซักเสร็จอบ แล้วก็ใส่ได้เลย นี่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  เห็นไหมคะ วิถีชีวิตของคนสมัยใหม่นี่คือสะดวกสบายนะคะ เห็นไหมคะ อันดับแรก เราแลกเหรียญก่อนค่ะ เอ้า ทำไมอ่ะ ใช้ได้ไหมเนี่ย อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ได้ เออ อันนี้ใช้ได้ มันหล่นลงมาละ เราก็จะเอาเหรียญไปหยอด ขาตั้งกล้องก็ละลายหายไปกับแสงแดดหมดละ โอเคนะคะ เอาผ้าเข้าตู้ก่อนเด้อ ก่อนเอาผ้าเข้าตู้ เราก็ต้องมาหยอดเอาน้ำยาซักผ้า เอากลิ่นไหนดีวันนี้ เอาไอ้นี่ดีกว่า นี่ มันลงมาแล้วหนึ่งอัน แล้วเราก็กดอีกอันหนึ่ง มันลงมาแล้วสองอัน แล้วเราก็จะหยอด เอากลิ่นนี้ อุ๊ย อ่ะ ทำไมไม่มา อ่ะ มา หยอด นี่แน่ ลงมาแล้ว สองอันพอดี ครบแล้วค่ะ นี่เราได้ละ น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่ม ตอนนี้เราก็เอาเสื้อผ้าเข้าตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนี่ นี่มันกำลังหมุนซักเลย ระหว่างที่รอให้มันซักผ้าเสร็จนะคะ เราจะไปทำอะไรกัน กินข้าวขาหมูค่ะ <laughs> เราจะไปกินข้าวขาหมูค่ะ ระหว่างที่รอผ้าซักเสร็จนะคะ โอเค เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาค่ะ เดี๋ยวกลับมา โอเคนะคะ กลับมาตอนเสร็จที่เอาผ้าออกนะคะ โอเค บ๊ายบาย